ล้านเมือง ตลาดสะดวกซื้อออนไลน์ ส่งตรงวัตถุดิบจากตลาดล้านเมืองถึงมือคุณ สั่งซื้อสินค้าแบบใกล้และง่ายแค่ปลายนิ้ว เพียง 4 ขั้นตอนเท่านั้น 1. แอดไลน์ OA ล้านเมืองออนไลน์ แล้วกดสมัครสมาชิก หรือแจ้งเบอร์โทรที่ลงทะเบียนเป็นสมาชิกไว้ 2. กดตรวจสอบราคาสินค้าจากเว็บไซต์ เรามีสินค้าหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็น ผัก ผลไม้ เนื้อสัตว์ และอื่นๆอีกมากมาย ให้ทุกคนได้เลือกสรร เรียกว่าครบ จบในที่เดียว จากนั้นแจ้งรายการสินค้าที่ต้องการ จำนวน และรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้านั้นๆกับแอดมินได้เลยค่ะ 3. รอแอดมินทำใบสั่งซื้อ หลังจากได้รับลิงก์ใบสั่งซื้อ รบกวนตรวจสอบความถูกต้องของรายการสินค้าด้วยนะคะ จากนั้นชำระเงินได้เลย และขั้นตอนสุดท้าย พรุ่งนี้ก็รอรับสินค้าได้เลยค่ะ แค่เพียง 4 ขั้นตอนง่ายๆเท่านี้ คุณก็ได้รับสินค้าที่คุณต้องการถึงหน้าบ้านแล้วค่ะ